พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี พิภพพิภพ พิภพมัจจุราชพิภพมัจพิภพมัจจุราชอ๋อพิภพ ราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ต้นงิ้วกระทะเนี่ยกระทะ กระทะ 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 ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน โจะถึงเท่งทึม โจะถึงเท่งทึม โจะถึงเท่งทึมโอเคโอจะชอบเร่งว่ะโทษที โจะโจะถึงเท่งทึม โจะถึงเท่งทึม โจะถึงเท่งทึม โจะถึงเท่งทึม
เออ
นั่นแหละ
ดู
ใช่
ดู บัญชีตัวดูบัญตัวดูบัญชี
ยังไง ใช่ สวรรค์ตัวดูบัญชีเพราะว่าร้องมัน
ตัวดูบัญชี ตัว ตัว ดูบัญชี ดู
พบมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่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 า
สามแรงแข็งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระท ทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง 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 พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกันต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายมว้าฮ่าฮ่าฮ่า
สามแรงแข่งขันทำดีทำดี เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง เจาะถึงถึงถึง
เจาะถึงถึง
ใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์ ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน สามแรงแข่งขันทำดีทำดี สามสามสามแรงแข่งขันทำดีทำดี สามแรงแข่งขันทำดีทำดี สามแรงแข็งขันทำดีทำดี สามแรงแข็งขันทำดีทำดี สัญญาชีวนรก การละสุตะนรก สังคาตะนรก โรรุวนรก ตาปะนรก อเวจีนรก
นรกของข้า รอต้อนรับไอ้พวกคนชั่วเสมอ พวกเดรัจฉาน ตาย ตาย
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
สัญญาชีวนรก
สวรรค์
การละสุตะนรก
สวรรค์
สังคาตะนรก สามแรงแข็งขันทำดีทำดี
พญายม
โรรุวนรก
สวรรค์
อาปะนรก
สวรรค์
อเวจีนรก
พวกคนชั่วเราได้เจอกันแน่
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สุวรรณตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
สัญญาชีวนรก
สวรรค์
การละสุตะนรก
สวรรค์
สังคาตะนรก สามแรงแข็งขันทำดีทำดี
พญายม
โรรุวนรก
สวรรค์
อาปะนรก
สวรรค์
อเวจีนรก สามแรงแข็งขันทำดีทำดี
พวกคนชั่วเราได้เจอกันแน่ นรกของข้า รอต้อนรับไอ้พวกคนชั่วเสมอ พวกเดรัจฉาน ตาย ตาย
วันนี้ผมมาอัดเวอร์ชั่นพิภพมัจจุราชอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ มาอัดอีกเพลงนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็ เจอความแตกต่างของเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันที่ทำไว้แล้วนะครับ เวอร์ชันนี้จะมีความ ลึกลับ จะมีความน่ากลัวขึ้นมานิดหนึ่ง จะเป็นเวอร์ชันที่คิดไว้ว่าจะใช้ในตัวเนื้อละคร แล้วก็อาจจะสลับกับพวก title หัวแล้วท้ายด้วยครับ ก็ต้องมารอติดตามดูครับ ทีแรกอะครับ น่ากลัวกว่านี้ด้วย มีทั้ง sound effect ที่ผมแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคนไม่ฟัง เพราะขนาด ตอนนั้นผมฟัง demo ครั้งแรกผมขับรถอยู่ตอนกลางคืนครับ ผมต้องปิดทิ้งเลยเพราะ อันนี้ไม่น่าจะไหวคนดูคนฟังไม่น่าจะฟังไหวกันนะครับ ขนาดผมยังฟังไม่ได้เลย มันมีความแบบ เหมือน sound effect ที่ใช้อ่ะ จะใช้พวก sound effect แบบผีแบบหมาหอนอะไรแบบนี้ครับ เพลงนี้ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่จะเป็นคำเตือนสำหรับทุกคน ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ จะมีเพลง2เวอร์ชันนี้ครับ ที่สามารถใช้เล่าเรื่องเหตุการณ์ แล้วก็เล่าเรื่องสถานการณ์ให้ชัดขึ้นครับ ก่อนหน้านี้ผมจะร้องพวกคลาสสิกพวกโอเปร่ามากกว่านี้ถูกไหมครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมจริงๆใช้ในเวอร์ชันนี้ได้มากเลยครับ ใช่แล้วจะเป็นเทคนิคที่ผมใช้ตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ที่เมืองนอกครับ ถ้าถือว่าเข้าทางก็ใช่ แต่ว่ามันเป็นการร้องที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมชอบทั้งสองแบบ อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ฟังกันแล้วกันว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ก็ขอฝากอีกเวอร์ชันหนึ่งของเพลงพิภพมัจจุราชนะครับ ผมรับรองว่า น่ากลัว แล้ว ฟังแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าจะมีท่านมัจจุราชคอยตักเตือนอยู่เสมอว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะครับก็แล้วก็อยากจะฝากถึงละครพิภพมัจจุราชด้วยนะครับ ช่วงนี้ แต่ละเรื่องที่ออกมาคือเข้มข้นและครบรสทุกเรื่องนะครับผมก็อยากจะฝากติดตามกันด้วยครับ
สีเจบีพี